สวัสดีครับ จะรับอะไรดีครับ
อยากกินเค้กจังเลยอ่ะ
เอสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตหรืออะไรครับ
อยากกินช็อกโกแลต
เอาไปเลยเอาพนักงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Line Play กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ลินแล้วก็พี่นานิว น้องนานิวหรือเปล่า
นะน้องดิ นานิวเองฮะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาประกวดชุดนักเรียนกันค่ะ อู้ห
ยู นำกลับบ้านลด 10% ลาเต้อยากกินลาเต้
อยากกินเลยกาแฟไม่ดี
ฮะโอเคฮะนั่งกินโอวัลติน
โอเค เอาวันตีนดีที่สุด โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะมาประกวดกันนะคะ ที่คาเฟ่ 9090 มากันเลย ปึ๊บ ต้องรีบไป รีบไป รีบไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีคนเข้าไปยัง
มีคนเข้ามาแล้วริวจัง
มีเลย โอ๊ยเอ้ยต้องรีบ ต้องรีบ คาเฟ่ คาเฟ่
แล้วโอ้มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วคนนึงนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
9090 โอ้มาแล้ว มาแล้ว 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 เฮ้ย มีคนใส่ชุดแบบนานิวด้วย
ใช่
พี่นานิวดีค่ะอู้เยอะมากเลยนานิวมาตบมือก่อนเร็ว
เรา แหลกเราแหลก
หายไฟยัง หายไฟยัง
กำลังจะกดฮะแต่คนเยอะนิดนึง
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหายไฟก่อนนะคะ
ไฮไฟ
ปึ้มปึ้ม
ไฮไฟ
อึ๊บอึ๊บ
ไฮไฟ
หายไฟหายไฟ
ไฮไฟ อุ้ยผมคนนี้น่ารักอ่ะ
โหย
ลีนอีกแล้ว
มีผู้ชายด้วย ปุ๊บ
มีผู้ชายไหนผู้ชายไม่เห็นเลย
นี่ไงผู้ชายยาฮูมาทันเนี่ย
ยาฮูยาฮูอ๋อยาฮูใครเชิญลุง
อย่าเพิ่งเชิญรูมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กดไฮไฟไฮไฟนะฮะ
เฮ้ย ยังไม่ไฮไฟกับนานิวเลย <laughs> ตลกมาก
เดินไปเดินมา
ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ
เดี๋ยวน้องน้อง <laughs> หนูตามน้องเขาไม่ทันนะ
น้องหนีใช่ไหม อย่าเพิ่งหนี
เดินไปเดินมา น้องกัน
พี่ริวก็มา มีคนบอก
พี่ริวเป็นที่รู้จักกันนะตอนหนู stream นะฮะ
อ๋อ ปึ๊บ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 
ตอนหนู stream Line Play หนูจะพาพี่ริวมาด้วยไง
อ๋อ ยังไม่เคย stream Line Play เลยอ่ะ ถ้าใครอยากดู stream สดๆ ต้องไปดูที่ช่องของนานิว นานิว stream บ่อยมาก
ใช่ ครับผม Line Play นี่แหละน้องเขาขอน้องก็ถามอยู่นะว่าพี่ลินจะ stream Line Play ไหม
ไม่ <laughs> ลินกลัวค้าง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะ
ใครกระซิบอย่าเพิ่งกระซิบนะ
ครับ แป๊บนึงเช็คก่อน สมาชิกเดเลเดเลหรือเปล่า ปึ้งปึ้
ใช่
งริวจัง ริวจังอยู่แก๊งเดเลนะคะ ตั้งไว้ที่
status
status น้องคนนี้ก็อยู่ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ โอเค เราจะต้องทำตามกฎนะคะ
อ่า
น้องคนนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ อันนี้ คนไหนเอ่ย
โตโจ้เหรอโตโจ้โนโซมิอ่ะใครไม่ได้อยู่ในแก๊งต้องออก มีอีกอ่ะไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บพี่ต้องพิมพ์ก่อน ใครไม่อยู่ ในแก๊ง เดเละ ต้องออกนะ
มีสามคนหรือเปล่า มีสามคนหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวพี่ได้มาพิมพ์ตรงนี้ดีกว่าเนาะเขาจะได้อ่าน อัดคลิปอยู่ด้วยนะเนี่ย ใครไม่อยู่ในแก๊งเดเลออกนะ รับประกวด
มานานิวอ้าวไม่รู้แล้ว
เฉพาะคนในแก๊ง โอ้ครบ300แหละ <laughs> ครบละ
หนูยังไม่ครบเลย
จองตรงนี้เลย หาที่ยืนเลยหาที่ยืน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวริวริวโอเคไหม เดี๋ยวริวโอเคยังพี่
แล้วทำไมไอติมอย่าตามมาดิ หาที่ยืน
เจ๊จ้า
เจ๊จ๋า
มาอย่างหวานแหวว
ไอติมหาที่ยืน เราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บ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 
ใช่ อ้าวพนักงานบัง
วันนี้เราจะหานักเรียนที่เป็นเน็ตไอดอลแห่ง Line Play นะคะ <laughs> เน็ตไอดอลเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
เด็ดไอ้ด้
โอเคไหม
ใช่ โอเคครับ
โอ้โห
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราให้น้องๆเนี่ยยืนกันในคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแนะนำ ชื่อจูนอายุ11 <laughs> ยังไม่ทันแนะนำเลย เดี๋ยวพี่ลินจะแนะนำให้แต่ละคนนะคะ
พี่ต้องบอกว่าพี่ลินจะแนะนำให้นะคะ <laughs> ไม่งั้นเขาแนะนำมาอย่างนี้เลย
<laughs> ชื่อนานะอายุ14ฝากตัวด้วยนะคะ โอเคน้องเขาแนะนำเอง ไม่พิมพ์ละ
ค่ะบอก
เขาชื่อป๊อปนะ <laughs> เป็นสาววาย
นะฮะ
คนแรกนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะเห็นไหมเนี่ย
ใช่กดใจก่อน
มีปีกผีเสื้อด้วย โอ้โห
ปีผีเสื้อเนี่ยหนูงอนอยู่พี่หนูกดไม่ได้ที
แล้วก็มีลูกโป่งด้วยอะที่เป่าอยู่อะ
ใช่
นานา
เติมแชท
นานาเกมมิ่งจัง
น้องนานาเหรอ
ใช่ นานาหรือนานะ นานะ นานา
นานาค่ะนานาไม่ใช่นานา
น้องนานา ชื่อนานาค่ะ โอเค ค่ะ
แต่ นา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 ก็เขียนอย่างนั้น
นานา น้องนานิว คนต่อไปคนนี้
<laughs>
อ่ะ ให้นานิวแนะนำ
คนไหนเอ่ย
คนที่มีลิงบนหัว
คนพี่ <laughs> โอเค น้องอะไรเจสซี่เหรอ
เจสซี่ ใช่แล้ว
เจสซี่
ซี่งับ
น้อง ใส่อะไรนั่นตาใช่ไหม
ใช่ตา
<laughs> กำลังสังเกตอยู่
ปึ๊บ เดี๋ยวส่งหัวใจให้น้องเขา
ออร่ารถนักเรียนหรือเปล่าหรือรถอะไร
ใช่ เหมือนอยู่ในลอนดอนเลยใช่ไหมรถที่เขาไปรับส่งนักเรียนหรือเปล่า
น่าจะใช่ชุดก็เข้ากันด้วยนะจากที่เดียวกันเปล่า
เป็น ใช่ หรูต่อไปคนที่ยืนใกล้ๆนานิวนะคะ
ผมสีทองเหรอ
น้องอะไรวะคนนี้ น่ารักอ่ะ
คาวาอี้
คาวาอี้เหรอ
น้องแก้มนะคะดีจ้าเราชื่อแก้มในใดไม่รู้ จบนะ
ต่อไปนะคะ เดินมาตึ๊กตึ๊กนานิวเดินมาด้วยเร็ว
กำลังเดินไปฮะแป๊บนึงนะครับ
เดินมา <laughs> คนนี้คนนี้
กระดึก
เจ
กระดึกกระ
เจเม่ที่มีมิกกี้เมาส์บนหัวน่ะ สีชมพูอ่ะ
อยู่
มินนี่ มิกกี้
ชื่อเมเม่
น้องเมเม่
อยู่แก๊งเดียวกันปะเนี่ยเจซี่กับเจเม่เนี่ย
ติ้ง น่าจะใช่มั้ง <laughs> I love you ด้วย
<laughs>
มีส่ง I love you
อาเขินแป๊บไม่ใช่
น้องแบบถือตุ๊กตาหมีไปเรียนด้วย รักพี่ลินพี่นานิว
รักพี่นานิวที่สุดเขาก็รักพี่ลินนะ
<laughs> ห้ามขยับนะ ห้ามขยับนะ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
น้องเขาบอกกลัวว่าจะหลุดอ่ะ โอเคโอเค มาหาน้องคนนี้ก่อนนะนิวเนี่ยยืนคนเดียวเนี่ยน่ารักน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยที่หนูบอกน่ารักอะผมเขาน่ารักมากเลย
<laughs> ผมน่ารักมากเฮ้ยพื้นหลังเขาก็น่ารักนะ
น้องริน
จริงเหรอ
น้องรินก็ได้เขียนอยู่
จริงด้วยอ่ะ ลินเดเรจัง น้องลินเดเร
<laughs> ผมสีชมพูไง
อ๋อ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เหมาะกับพี่ลินนะคะ
อาจจะแบบเป็นมาสคอตเราอะไรอย่างงี
ใช้่
โอเค ตึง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 อ่ะน้องคนนี้คนนี้
โอ้ยคอดังกรอกเลย
ที่
คนไหน
ยืนใกล้ๆน้องเมเม่ คนนี้ใส่แว่นด้วย
ผมสีน้ำตาลคนนี้เหรอ่
ใช
ชื่อน้องน้องอะไรอะพี่อ่านให้หนูหน่อย
เดี๋ยวปิ
<laughs>
เกรซน้องเกรซ
น้องเกรซนะ
น่าจะน้องเกรซนะ เป็นอักษรพิเศษ ปึ๊บ
ใช่
น่ารักอะ่ะ
อมยิ้ม
ต่อไปคนนี้ ตาสวยอะ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
คนนี้เหรอพารวยชื่อจูน
พารวย น้องจูน
เจ้าของรหัส0899นะฮะ
โอเค
เอา0899หนูเคยเข้าไปแล้วนี่
เหรอ
ใช่ใช่ตอน stream มั้ง
อ๋อ ข้างหลังนานิว ข้างหลังนานิวมีคนนึง ที่ถือลูกโป่งอ่ะ
คนหนึ่ง
นานิวอย่าบังเขาจี
ไม่ต้องหนูจะบังเขาหนูจะบัง
<laughs> ชีวิตนี้ลันลา
ริวจังแมวน้อยสุด เลยหนูบอกหนูอยากบังทำไม
<laughs> เลียวจังแมวน้อยสุดเคะ
ชื่อนี้อย่าถามว่าใครตั้งนะหนูเอง
<laughs> เลียวจังทำไมไปยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ โอเค
ชีวิตหลั่นล้า
ตึงตึงตึงเดินต่อเดินต่อ นี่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 เฮ้ยบันนี่ น้องบันนี่ที่เป็น เอ้ย ที่เป็น popular นะนิว เห็นปะข้างขวาพี่ลินเนี่ย
ไหนไหน
น้
ไหนอ๋อนี่เหรอคนนี้เหรอ
องบันนี่มาประกวดอีก ใช่ น่ารัก
ไปแล้ว เป็นแล้วอะ
เป็นแล้วแต่มาประกวดอีกไงน่ารักอ่ะ
ใช่เนี่ยที่หนูชมอะว่าพื้นหลังโอ้
สวยอ่ะพื้นหลังขยับได้ด้วยมีนกบินด้วยเห็นปะ
ใช่ห้องเรียนเนี่ย
เข้าคอนเซ็ปต์มากๆเลยนะคะรองเท้าก็สวย แต่มือถือจอใหญ่มาก iPhone 10 ป่ะเนี่ย
เนี่ยที่หนูถือเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่เรนไม่มี
<laughs> ก็สกูเดย์ไง
อ๋อ มาตรงนี้ต่อเนี่ยคนนี้ให้นันนิวแนะนำปีก
คนไหนเอ่ยกระดึบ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 
ปีกปีก
กระดึบ
อย่าบังเขาสิ
กำลังเดินมา
ปึ๊บ
วันนี้ ชื่อน้องมุกเจ๊มุก
ใช่ เจ๊มุก
อยู่แก๊งเดียวกันแน่เลย
เจ๊มุก พื้นหลังสวยมากเลยต้องเป็นของแคทแน่เลยปีกด้วย
คราวก่อนไงแต่งงานอ่ะจำได้ไหมน่าจะใช่อันนี้นะ
เอาเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ก็ไม่ออร่าออร่า
ออร่าใช่ไหม นี่น้องคนนี้นะคะใส่ชุดทหารเรือหรือชุดนักเรียนเนี่ย <laughs> ไม่ได้แยกไม่ออก
ทหารเรือค่ะ <laughs> ทหารเรือ
เลิฟพี่ลิน
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไร เราตอบว่ายัง <laughs> เดี๋ยวอีกคนนึงตอบ ต้นข้าวอ๋ออ่านว่าข้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาคนนี้แล้วกันคนนี้ไม่มีพื้นหลังแต่น่ารักนะกระโปรงสั้นมากอะเธอ
โอ้ฟอง ไม่ได้คิดอะไรเลย
มีกระเป๋าด้วย ลูกม้ามิ้น
นี่เหรอ
น้องดี้ใช่น้องดี้
นี่
เอ้าหายไปละหลุดปะ
ไม่รู้ต่อหน้าต่อตา
วาร์ปได้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้ต่อหน้าต่อตา
เอ้ยนั่นไงข้างหลังนานิวเพิ่งเข้ามาแต่ว่าคอนเซปต์ผิดนะคะไม่อธิบายแล้วกันว่าใครเขามานั่งดูเฉยๆมั้งนานิวน้องคนนี้ที่ปีกอลังการงานสร้างเนี่ย
อลังการงานสร้างมันนึง
ชุดสีชมพู
เอาก็โดดเลย น้องคนนี้
ไม่รู้ชื่ออะไร
มิ นามิ นาโอมิ
นาโอมิเออนาโอมิ
เออ เนี่ยมีตัว A ตัวเล็กๆ
ใช่ตัว A แอบไว้นิดนึง นาโอมินะคะ
นาโอมินะคะ
โอเค
น่ารัก ปีกอลังมากเลยลูก
ทางด้านขวา น้องจุดเนาะ
จบจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะอ๋อชื่อน้องพร
แนะนำให้เลย
สงสัยแบบเกิดมาก็แบบให้พรอะไรอย่างนี้ไงก็เลยชื่อพร
อ่ะเดี๋ยว
เขาเป็น50รอบโอ้โห
เอานี่มาใหม่เปล่าอุ้ยทำไมพื้นหลัง
มาใหม่ พื้นหลังสวยเนาะ
พื้นหลังหดอูวิ่งวับ
ปึ๊บปึ๊บชื่ออะไรวะ
เนี่ยดูสิ
ทันไหมอ่ะพี่ลิน ทันทันทัน
อยู่เดเลสถึงตัวอักษรจะไม่ถูกแต่ก็เดเลสสินะโอเค
เอ็นเลย อึ๊บแต่ดูตัวน้องแป๊บนึง ลูกม้ามิ้นลูกม้าเบล
รู้สึกจะเห็นลูกม้ามินเยอะแล้วนะเมื่อกี้เลยครับ
เดเลผิดแต่ก็โอเคเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยให้ไปเปลี่ยน
เพราะเดี๋ยว ใช่ ปึ๊บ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  มาเยยมาเยยขึ้นมามาเร็วนะนิวผู้ชายมาเร็วมากรี๊ดหน่อยผู้ชาย
คือ
ผู้ชายมา
อะไรมาแบบผู้หญิงอะ ไปไปมาเป็นผู้หญิงนี่ลั่นนะ
ANA เหรอหล่อวัวตายควายล้ม
อ้าวมีแพนด้า
โอเค ต่อไปคนนี้อยู่ใกล้ๆนานิวเนี่ย ตาสวยมาก
ได้คนนี้เหรอใส่หมวกใช่ไหม
ใช่
คนนี้
เลนะจัง
คือนะตัง คนเดิมไม่ใช่ใครหรอกโอเค
เออ เฮ้ยชอบตามาก
ใช่ ตาสวยนะ
ครับ ต่อไปคนนี้คนนี้คนนี้ข้างหลัง ตึ๊กตึ๊ก
หลังหลังหลัง
อาหมวยเนี่ยอาหมวยอาหมวยผมขาว
อ่า
ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อ ชื่ออะไร
ฝอยทอง <laughs> นึกแล้วอยากกินฝอยทอง ชื่อแก้วนะคะ นามสมมุติคือฝอยทอง
อ๋อชื่อแก้วแล้วคนไหนต่อครับผม
อ๋อ ไอติมไงคนสุดท้ายปะ
หนูนึกว่าหนูจะลืม
ไอติมบอกว่าแก๊งเดเลอยู่ในหัวใจ
อืมอยู่ในหัวใจมองไม่เห็นน่ะ
ทำเนียนไงทำเนียนไม่ยอมใส่ชื่อนะ ใส่ไม่เป็นไง เดี๋ยวจะสอนวิธีใส่ชื่อให้ละกัน
มอง ใช่อัดคลิปเลยดีไหมไม่ใช่เหรอ
เอออัดคลิปเลยละกัน <laughs> นานิวอัดไว้แล้วไปดูในช่องนานิวได้
ปะ แต่หนูยังไม่ได้บอกวิธีการคัดลอกนะบางคนอาจจะยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปบอก
โอเคได้ น่าจะแนะนำครบแล้วนะ เดี๋ยวคนนี้
น่าจะใช่ครับผม
เฮ้ยคนนี้ใครเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า เฮ้ยยัง น้องบิว นี่คนนี้
ไหนคนไหน
ใส่หูแมวแล้วใส่หมวกนานิวมาดู
พี่ลิ
น่ารักมาก
นอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
พี่ลินอยู่ไหน
ที่มีตาเป็นลูกหิมะ
อ่าใช่จริงๆด้วยเกือบ
อุ้ยตาสวยมาก
ตาสวยอ่ะอ๋อตานี้ตาหิมะไง
ใช่ ตาหิมะ
ที่เคยมีอ่ะ
แนะนำตัวเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราเล่นยังไงดีแบบ ให้แบบ พี่ลินกับนานิวเลือกมาหนึ่งคนไหม แล้วก็ ให้น้องๆเป็นคนเลือกว่าจะอยู่ทีมไหน อย่างนี้ปะ ว่าจะแบบว่าทีมไหนแบบใครเลือกใครมากกว่าคนนั้นก็ชนะอย่างนี้ไหมหรือยังไงดี
เฮ้ยหนูก็เดาได้เลยพี่ลินชนะ
แล้วเอาไงอะ
ไม่เป็นไรเลือกมาเลยคนแต่ละคนให้น้องๆเลือกที่เหลือ
เอาแบบที่พี่ลินบอกใช่ไหม จะมีผู้ชนะ คนเดียว ทีมแคปอะไร <laughs> ไอติมมั่วนะ ไอติมมั่ว ไอรอนแมนหรือกัปตันดี <laughs> ทีมเลิศโอเค
พิมพ์เลย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกแล้วนะ นานิวเลือกใคร <laughs> เดี๋ยวพี่ลินเลือกก่อน
โอ้ โห
น้องคนนี้ คนนี้
คนไหน
ก็เลือกคนที่ชอบอะนะ เลือกคนที่แบบว่า คอนเซปต์เนี่ยเราก็ถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนใส่ชุดนักเรียนหมดเลย
ใช่
ชุดนักเรียนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ลุ้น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 
เพราะฉะนั้นนะฮะ หนูเลือกน้องวิวที่เข้ามาเนี่ย
ไอ้ยทำไมเลือกเร็วจัง
เอาเหรอเดี๋ยวดูอย่างนี้ <laughs> หัวใจเต้นตึกๆกันทุกคนเลยไม่หนูมี3คนที่หนูถูกใจน้องบิวแล้วก็น้องนานาแล้วก็เนี่ยคนที่น้องลิน
นานิว
<laughs> ที่หลับอยู่เนี่ย3คนเนี้ยใครอะ
เมื่อกี้น้องข้าวร้องไห้ด้วย พี่ลินก็ชอบน้องลินอ่ะ <laughs> โอ้ยเลือกยากสมมติว่าเดินมาดูดีกว่าแล้วพอดีว่าใส่ชุดเหมือนพี่ลินด้วย <laughs>
หนูจะเป็นลมละ
เรานั่งตรงนี้ก่อนมานานิวเลือก
นั่ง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 
เฮ้ยเลือกยากอ่ะ ใจเย็นๆ
เลือกยากจนจะเป็นลม
ใช่นานิวพิมพ์บอกไปก่อนเลยนานิวเลือกใคร
อ่ะหนูยัง
น้องบิวใช่ไหมนานิวเลือกน้องบิวใช่ไหม
หนูต้องเดินไปหาเขาไม่รู้วิวไหนเดี๋ยว
อ้าวน้องที่ตาหิมะไงที่มาคนสุดท้ายใช่ปะหรือเลือกใคร
ดาดา ยังลังเลฮะ ยังลังเล นี่ถ้าไม่ติดตรงที่ว่า น้องบันนี่ได้เป็น
เออ
popular หนูคงเลือกแล้ว
พี่ ใช่พี่ลินก็จะเลือกบันนี่
คือไม่ติดตรงที่ว่าเขาได้ popular ไปแล้ว
พี่ลินชอบอ่ะ ดูดิเป่าลูกโป่งใหญ่เลยโอ้โหแตกใส่หน้า
น้องบอกให้หนูใจเย็นๆหนูจะเป็นลมแล้ว
ใจเย็น
เนี่ยมีคนบอกยินดีต้อนรับอยู่เนี่ย <laughs> นักเรียนไม่น่าจะมีปีกได้
พี่ลินเลือกคนนี้ <laughs> เลือกคนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าชอบคนนี้อ่ะ
ไหนคนไหนอะ
คนนี้อ่ะผมสีเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเหมือนนักเรียนแลกเปลี่ยนในความรู้สึกพี่ลินนะเหมือนน้องแบบเป็นเด็กฝรั่งแล้วมาเรียนแบบโรงเรียนญี่ปุ่นน่ะ
แมวแมว คนไหนคนไหน
คนนี้คนนี้คนนี้โอเคต่อไปนะคะต่อไปให้ทุกคนเลือก
แก๊งหูแมว
ว่า ทีมไหนชนะ
เป็นลมแป๊บ
เดินไปหาคนที่ชอบเบย <laughs> อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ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 ทีมหูแมว มาเร็ว ทีมน้องฝรั่ง
โอ้เพียบเลยพี่ลิน
ทีมผมเหลืองนานิวต้องเชียร์ฝ่ายตัวเองเร็วๆโอ้ของนานิวเพียบเลย ทีมผมเหลือง ทีมผมเหลือง ฝรั่งเหรอน้องหมอ
ทีมแมวน้อยครับปิ๊งปิ๊ง
โอ้ยของนานิวเยอะมากเลยอะ แล้วคนที่ยังไม่มา3คนนั้นน่ะจริงกรี๊ดกรี๊ดเอา น้องคนนี้เพิ่งมา
เดี๋ยวนะ
โอ้ยของนานิวเยอะมากเลยอ่ะเมียวเมียวก็ทีมน้องนานิวชนะ
โอเค ทีมหูหมู
หูแมว ทีมนานิวชนะ ก็วันนี้นะคะเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องบิวอยู่ไหนละ
ใครเชิญลุมปาร์ตี้
<laughs> อย่าเพิ่งเชิญ ก็ใครอยากให้ประกวดชุดนักเรียนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนรับฝันดีและดีสวัสดิ์ตั้งใจเรียนนะ
บ๊ายบาย